อ่าเดี๋ยวพี่นิพนธ์เปิดไฟโอเค
ครับสวัสดี
<laughs> อุ๊ยเซ็ตบวกตอนนี้ค่ะพี่นิพนธ์กระฉูดเลยวันนี้ไปพันสี่ร้อยสามสิบสี่สามสิบห้าอ่าพันสี่ร้อยสามสิบสองแล้วตอนนี้บวกสิบหกจุดเลยโอ้โห
ก็ดู ดูต่อไปนะฮะ ติดตามต่อไปนะ
โชว์โชว์ไม่
พอพรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นอ่ะพรุ่งนี้ก็ต้องสลับกับแบงค์ขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ วันนี้ถ้าจะเห็นในจอพี่นะครับ
ค่ะ
พี่แชร์ยังไง
ยังค่ะพี่นิพนธ์ยังไม่แชร์ค่ะ รบกวนแชร์ได้เลย
ไปไหนละ
วันนี้ตลาดหลายตัวนะคะเรียกว่าร้อนแรงขึ้นมาเลยอย่างตัวเอ่อฮาน่าโอ้โหฮาน่าวันนี้ก็บวกมาสองเปอร์เซ็นต์สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์เกือบสามเปอร์เซ็นต์เลย นะคะ เดี๋ยวอ่ะโอเคจอพี่นิพนธ์มาแล้วค่ะ
ก็ คุณก็ตามดูไปไม่ต้องเปลี่ยนตัวเยอะหรอกนะฮะ คือเราส่วนใหญ่แล้วก็คือเราติดหุ้นกันอยู่นะฮะ โดยหลักฐานก็คือเราไม่ต้องกลัวตกรถหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นหุ้นขึ้นเราก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะหลักฐานปรากฏว่าคนไทยติดหุ้นอยู่
ค่ะ
แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านนะจนถึงปลายปีแล้ว
อืม
ต่างชาติขายเนี่ยคนไทยซื้อกองทุนซื้อโบรกเกอร์ซื้อรายย่อยซื้อนะ ก็ติดหมดทุกตัวแหละนะฮะ
อืม
เราจะรอดกันทุกคนก็เป็นไปไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ
มันก็ขึ้นมันก็ทำให้เราดีใจนะแต่สิ่งที่เราต้องทำคือแก้ปัญหาไหม
อืม
แก้ปัญหาว่า
อืม
เรา จะหลุดได้เร็วได้ยังไงนะ เขาจะกลับไปที่เก่าก่อนว่าเราติดหุ้นเพราะอะไร
อืม
เพราะเราเล่นหุ้นเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ดูพื้นฐานเราฟังแต่สตอรี่
อืม
เราก็คิดว่าสตอรี่เนี่ยคือพื้นฐานข่าวสารที่เราดูในหน้าหนังสือพิมพ์ตามที่คนมาพูดเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องสำคัญมันไม่มีประโยชน์เลยเลยมันหลอกตัวเองนะฮะ นะครับ เลือกหุ้นให้ดีนะครับ แล้วก็ดูนะฮะแล้วก็ลง
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องเข้าใจ นะ
อืม
เล่นหุ้นที่เราเข้าใจนะวันนี้เมื่อกี้บอกฮาน่าขึ้นใช่ไหม นะครับ
ใช่วันนี้ฮาน่าขึ้นร้อนแรงมากเลยค่ะพี่
เมื่อกลางวันก็อธิบายให้ฟังว่าฮาน่าเนี่ยเขาต่างกับ เค ซี ยังไง เขาลงทุนยังไงดูงบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ซื้อแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ นะครับ ไม่ต้องสนใจนะฮะรอบนี้ก็น่าจะ
อืม
ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้สนใจอ่ะแต่รู้ว่ามันเป็นขาขึ้นนะฮะ นะครับ เป็นขาขึ้นแล้วในทางเป็นมันก็ฝึกถือเฉยๆก็ถือเฉยๆนะ
ค่ะ
ยังไม่มีก็ซื้อให้พอแล้ว
อืม
แล้วก็ก็ถือเฉยๆ เออมันจะลงก็ก็ช่างมัน
ค่ะ
ก็ถือไปเฉยๆ
เออ
เออดูมันจะเป็นยังไง เอากำไรสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหม
อืม
สักสิบบาทก็หกห้าไปได้นะ
อืม อือหือ
ฐานนี้ขยง ฐานนี้ก็ยกก็น่าจะกลับไปได้นะนะฮะ เออเราจำได้นะครับ ว่ามีคนมาคุณมาเขาเรียกอะไรนะ มาซื้อไปตอนที่หกห้าบาทจำได้ไหม big lot ไปอ่ะ
ค่ะ
แปดร้อยล้านหุ้นอ่ะเพิ่มทุนอ่ะจำได้ไหม
อ๋อที่มีบิ๊กลอต
ใช่
อ่าค่ะ
ใช่แปดร้อยล้านหุ้น จำได้ไหมฮะ
ค่ะพี่
เออนั่นแหละ ถ้าจำได้ก็คือนั่นแหละ มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ เฮ้ยทำไมเข้ามาซื้อ แต่มันไม่ใช่ว่าซื้อแล้วทำไมมันแล้วมันลงไม่ได้ไงใช่ไหมฮะ
อืม
เราก็ต้องไปดูพื้นฐานมัน นะครับ
ค่ะ
ไปดูพื้นฐานมันแล้วเราก็ เอาไงอ่ะ ก็ว่าไปใช่ไหม
ค่ะอืม
เออ
อ่ะส่งกราฟ
แล้วก็ซื้อก็ถือไป
เทคนิคอล
อ่าเทคนิคก็ยังขึ้นอยู่ time frame มันก็ยังขึ้นอยู่นะฮะ คือเวลาซื้อหุ้นมันเหมือนกับว่าสู้ตายอ่ะนึกออกไหม
ค่ะ
ซื้อแล้วก็สู้ไปสู้ตายอ่ะ ใช่ป่ะ แล้วก็ถือไป นะฮะ
ค่ะ
คือถ้าถ้าถูกตัวมันก็มันก็ได้ไป
ใช่ถูกตัวปุ๊บสู้ตายเลย
เออถูกตัวก็ถือไปอย่างมากก็ขาดทุนไปหลุดสี่ห้าก็ขายล็อตทิ้งไปมันก็คง เกิดจาก
อืม
การที่มันต้องมีอะไรที่ผิดพลาดแหละใช่ไหม
ค่ะอืม
ไม่มีก็ซื้อซะก็ซื้อมั่งวันแรกนี่แหละวันนี้แหละนะฮะ แล้วสุดมันก็มีสองอย่างสุดท้ายก็ไม่กำไรก็ขาดทุน
อืม
เอาไหมล่ะไม่ไม่ต้องจ้องอ่ะ
คือวันนี้ก็ยังทันใช่ไหมอืม
อ๋อมันก็ ซื้อหุ้นนะซื้อวันไหนมันก็ทันเท่านั้นแหละนะฮะเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างเกือบทั้งหมดนะหุ้นในเมืองไทยอ่ะนะฮะ
<laughs>
นะครับ มันไม่มีหุ้นอะไรที่อยู่ข้างบนหรอกฮะ
ใช่ค่ะ
ไอตอนซื้อข้างบนน่ะคีย์ซื้อกันง่ายไงใช่ไหม แต่ตอนที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
มันก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยงเรื่องราคานี่แหละ ใช่ไหม
อืม
เพราะเราเกี่ยงเรื่องราคาใช่ไหม มันจึงไม่ได้ซื้อสักทีเนี่ยแล้วก็พยายามขยับเข้าขยับอ่ะวันนี้เราดู
ค่ะ
วันนี้
เทคนิค ผ่านห้าสี่ละ
อืม
นะฮะก็อย่าหลุดห้าสี่โอเค มาชนแนวต้าน
อืม
แนวต้านนี้นะฮะก็ต้องขึ้นไปให้จบห้าหกปิด gap วันนี้แล้วระยะสั้นก็ถือว่าเป็นขาขึ้น ปิด gap ปั๊บพยายามซื้อให้เสร็จ
อืม
พยายามตัดสินใจให้เร็ว
อืม
ไม่ซื้อ reversal ก็ double bottom ก็ซื้อตอนปิด gap ซึ่งเป็นแนวต้านสุดท้ายแล้วก็ถือไป
อืม
ปัญหาก็คือว่า อยากให้มันไปเยอะๆ ไปเท่าไหร่อยากรู้นะฮะ ก็ถือไปแล้วกัน
อืม
ตอนนี้เป็นตอนที่ว่าซื้อให้เสร็จก่อนนะฮะ
ค่ะ
เค ซี อีถ้าดูเมื่อตอนกลางวันดูงบดูอะไรก็
อ่าเค ซีอี
มันสู้ฮาน่าไม่ได้ ใช่ไหม มันสู้ไม่ได้นะฮะในแง่ของการเติบโตการลงทุนของบริษัทเนี่ย มันสู้ฮาน่าไม่ได้นะฮะ
อืม
ถ้ามีอยู่มากันเราก็มาตั้งแต่ข้างล่างใช่ไหมครับก็ก็จะติดแนวต้านแถวเนี้ยนะฮะ นะครับเมื่อวันอธิบายไปเยอะแล้วนะฮะ
ค่ะเมื่อกลางวันเนี่ยเน้นๆเลย
ก็ ไป
ดูงบด้วย
ไอ วี แอล ก็ลงมาต่ำแล้วนะครับแต่ ไอ วี แอล ก็จะต้องเล่นเก็งกำไรก่อนความแตกต่างกันของ
อืม
เค ซี อี HANA ไอ วี แอล คือ คือ ไอ วี แอล เนี่ยมันอยู่ที่ต่ำนะฮะแต่ เค ซี อี HANA เนี่ยมันต่ำแล้วมันตัดขึ้นแล้วนึกออกไหม มันจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังเป็นอาจจะขึ้นไปสามสิบย่อลงมายี่สิบสามใหม่อะไรเงี้ยมันต้องมีการเซต
ค่ะ อืม
ทุกครั้งที่มันจะขึ้นน่ะมันจะทำ double bottom เป็นระยะเวลาเป็นหลายๆเดือนนะ ถ้าเวลามันขึ้นทีก็ยี่สิบมันก็ขึ้นไปสี่สิบอ่ะมันขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยหุ้นพวกเนี้ยนะ
อืม อืม อืม
ครับ ก็
ค่ะอ่า
ก็ต้องติดตามดูไปเรามี จี พี เอส ซี นะฮะก็ที่คุยกันมาตั้งแต่ต้นปีก็รอขายกลางเดือนนี้ ถ้ามันขึ้นไปห้าสองก็รอขาย
ค่ะ
นะครับ
เราขายกลางเดือน
รอขายอ่ะรอขายอ่ะหรือมันจะมีสัญญาณบอกเราเองเวลามันจะลงนะนะฮะ มันจะมีสัญญาณแท่งแดงใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะบอกเราเองนะ
อืม ชุด อ่าชุดกลับตัวในระบบของพี่นิพนธ์ค่ะ
เราก็ยังดูเป็น rebound อยู่เพราะเพราะชุดของมันก็ยังไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเหมือน เค ซี ฮาน่าที่มันขึ้นมาก่อนแล้ว ก่อนหน้านั้นหกเดือนแล้วนะ เค ซี ฮาน่าเนี่ย ไอ้นี่มันก็ตามมาข้างหลังหกเดือนนะฮะเพราะนั้นเราก็เล่นแค่เป็นการ
อืม
rebound นะฮะ จะมี
ค่ะ
ซี พี โอ ใช่ไหม
ซี พีโอค่ะค่ะ
ซี พีโอก็ ก็ในก็ตามหลังมาครับตามหลัง เค ซี ฮาน่ามาเหมือนกันนะฮะ
อืม
สัญญาณซื้อก็เกิดขึ้นแล้วเราแนะนำตั้งแต่ตอนที่ break short นี้ ก็ถึงต่อไปนะครับแถวนี้ก็รอย่อก่อนก็ได้รอสิบวันอะไรก็ได้นะครับวันนี้เพิ่มมาตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซี พี แอล นะฮะ ก็คาดว่าช่วง้
โอ
ช่วงของ ร้านอาหารขายดีนะช่วงช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมนะฮะ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ กำไรไตรมาสสี่น่าจะโตนะฮะ นะครับที่สำคัญก็คือเนี่ยเห็นไหมฮะ ยี่สิบเจ็ดสองห้าเนี่ยปิดแล้วไงปิด gap ปิด gap แล้วเมื่อกี้จำฮาน่าได้ไหมครับ
อืม อ๋อปิดแก็บกระโดด
อ่ะปิด gap ก็
ค่ะจำได้
ก็ดู high high เดิม high นี้ ยี่สิบเก้าแล้วก็ว่าไปตามเทคนิคเข้าไป
อ่าค่ะ
และระยะยาวจะเป็นขาลงนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเล่นแบบ
ค่ะ
rebound เล่นแบบ rebound ไป
อ่าโอเคได้รีบาวค่ะ
อ่าก็เล่น rebound ไปนะ ส่วนเซ็ตเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะบอกเราเองว่ามันขึ้นมามันหลอกเราไหมนะฮะ
อืม อืม
ก็เต็มใจให้มันหลอกแล้วกัน
ค่ะ <laughs>
ไอปิโตรเคมีมาแล้วไอ
เต็มใจให้หรอก
ไอ อาร์ พี ซี แล้วค่ะคือคือตัวเดียวที่ไม่เล่นก็คือ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ
อืมทำไมคะ
ปิโตรเคมีเนี่ย อ๋อถ้าถ้าเป็น ถ้ามันเป็น ไอ อาร์ พี ซี ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นโรงงานที่เก่าผุพังอ่ะ
อ๋อ
ต่อไหม
อืมอืมราคาช่วงที่ผ่านมาลงมาตลอดด้วยใช่ไหมคะพี่นิพนธ์
เออมัน มันมัน มันหมดสภาพอ่ะ คืองี้
อืม
ถ้าหุ้นมันมีตัวเดียวก็โอเคอ่ะเราต้องเล่นมันใช่ไหม แต่นี่มันมี พี ที จี ซี มันมี ไอ วี แอล ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ไม่เลือก ไอ อาร์ พี ซี ไง ทำไมเราเราไปเล่นมันเพราะเราคุ้นเคยกับมันหรือไงมันดีตรงไหนเหรอ
อืม
นะครับเราต้องตอบให้ได้นะว่ามันดีตรงไหน
อืม
ต้องตอบให้ได้มันมามันก็เป็นมาแบบเก็งกำไรนะฮะคือเข้ามากันแล้วมันยังไม่มาเลยใช่ไหม
อืม
เป็นหุ้นที่แบบ มารอบใหญ่จริงแล้วก็ลงมารอบใหญ่เล่นรอบใหญ่เดียวนะนะฮะรอบนี้ก็มาแล้วก็ลงมาแล้ว
อืม
นะครับ ก็ซื้อใครจะซื้อก็ พี่พูดถึงหุ้นมันต้องดูพื้นฐานด้วยนะ
ค่ะ
เล่นหุ้นมันแต่ถ้าเล่นทองก็ไม่ต้องดูพื้นฐานนะ
อืม
เล่นคริปโตก็ไม่ต้องดูพื้นฐานแต่จะมีพยายามมีคนอธิบายว่าคริปโตมันมีพื้นฐานเนี่ย นะครับ
อืม
พอมาหุ้นปั๊บทุกคนบอกเฮ้ยไม่ต้องดูพื้นฐานเราใช้อย่างเดียวก็ได้มันมันมันทุกอย่างมันเหมือนว่ามันจัดไปหมดเลยมันควรจะไอสิ่งที่ควรจะทำก็คือไม่ทำไป เสร็จแล้วพอมันติดมันก็
กับตาลปัตรอืม
คือปัญหาของการลงทุนและขาดทุนมันเกิดจากตอนเริ่มต้นน่ะเราใช้วิธีผิด กับการลงทุนในตราสารต่างๆไง ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราควรจะไปซื้อตราสารหนี้ไง แล้วก็ซื้อหุ้นโกลดไง
อืมอืม
อ่าแบบเนี้ย
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่หุ้นเมืองไทยมันก็ไม่มีหุ้นโกลดมันก็เล่นหุ้นไซเคิลไป
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับหุ้นมีอะไรอีกล่ะของเรานะฮะ
ค่ะ หุ้นมีโอเนี่ยไอ
แบงก์ก็มีเอส
วี แอลซี
ซีบี
พี เอ็กโก
เอส ซี บี เอส ซี บี นะครับ เป็นยังไงแบงก์ก็เราดู
อืม
เอส ซี บี อันนี้เราก็ดูมาแล้วนะครับคือซื้อหุ้นน่ะ พอเรามาซื้อตอนที่มันขึ้นเนี่ยมันก็ปรับฐานใช่ไหม แต่เราซื้อตอนที่ปรับฐานเนี่ยมันก็รอนานนะแต่มันก็ได้ได้ได้ประโยชน์นะอย่างน้อยสบายใจอ่ะเก้าสิบแปดกับร้อยหกเลยนะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่าหรือ เอ็กโก
อืม
เนี่ยถ้าเราซื้อตอนที่ คือเราไม่ได้ดู เอ็กโก มันจะไปสองร้อย สามร้อยไง คราวนี้เราดูแค่ร้อยสามห้าไง
อืม
เพราะฉะนั้นพอมันลงมาร้อยยี่สิบเราซื้อไง
อืม อืม
ถ้าเราก็ขายไง ใช่ไหมทำไมเราขายเพราะว่าไอ้ไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยมันต่ำกว่าใช่ไหมต่ำกว่าตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย
ค่ะ
กว่าเพราะฉะนั้นมันไปได้เยอะมากก็หัวเดิมนี่แหละนะเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันต่ำกว่า เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรอกแต่มันต่ำกว่าใช่ไหมอ่ะตอนนี้มันก็ขึ้นมายืนละนะแต่น้อยมันก็สมมติเราดูเป็นไหล่ซ้าย
อืม
ใช่ไหม เนี่ยมันต้องถ้ามันจะขึ้นอ่ะมันต้องขึ้นไปที่ไฮเดิม
ค่ะ
ร้อยสามสี่ใช่ไหมแล้วก็ค่อยย่ออีกทีหนึ่งเพื่อทำไหล่ขวาอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ก็ต้องดูแพทเทิร์นราคาไป
อืม
ครับ
ค่ะแล้วตัว
ก็
ซี บี จี อะคะพี่
เออ C ซี บี จี ก็เป็นตัวหนึ่งที่ <laughs> อยู่ในอยู่ในของเราตลอดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คือเขาเริ่มมีสัญญาณซื้อใน time frame month แล้วอันนี้เป็นเดือนแรกนะฮะ ครับเนี่ยเป็นเดือนแรกแล้วก็ไปถึงว่ามันอยู่ที่ต่ำนะมันอยู่ที่ต่ำๆอยู่เป็นหุ้นที่อยู่ต่ำๆแล้วก็
อืม เพิ่งตัด อืม
สิ่งที่เขาจะต้องทำให้ได้ก็คือการขึ้นแล้ว break อ่า break high เดิมขึ้นไป เนี่ย
โห
นะครับ break high ตรงเนี้ยขึ้นไปนะครับก็ต้องทำรูปแบบกลับตัวนะฮะ ไอ้นี่คล้ายๆคล้ายๆกับฮาน่าทำนะฮะอาจจะขึ้นไปแล้วย่อลงมาใหม่อะไรเงี้ยก็คือต้องสร้าง
ค่ะ
pattern ของการขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ติดตามดูกำไรการเติบโตของกำไรไปด้วย นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราก็เลือกมาตั้งแต่ตอนเดือน พฤษภามิถุนาเหมือนกันนะตั้งแต่เดือนหกเนี่ยนะ เราก็เล่นไปสองรอบแล้วนะ ครับสังเกตว่ารอบทุกรอบเนี่ยมันลงแล้วมันทำโลใช่ไหม
อืม
แต่รอบเนี้ยมันไม่โล
ค่ะ
มันไม่โลละ
อืม
อ่ามันไม่โลละนะครับ แล้วก็
แอบยกมานิด
แอบยกแอบยกก็แอบยกก็ถือว่าเนี่ยก็แอบยกอ่ะก่อนขึ้นก็แอบยกอ่ะ
<laughs> อืม
ใช่ไหม คือต้องยกก่อนนะฮะเออเพราะว่ามัน
ใช่ ค่ะ
คือหุ้นถ้ามันจะเป็น V shape อ่ะมันน้อยตัวนะ
อืม
หุ้นจะเป็น V shape มีอย่างเดียวคือมันถล่มทั้งตลาดแล้วหุ้นส่วนใหญ่มันจะขึ้นแบบ
อืม
V shape นะฮะ แต่ถ้ามันเป็นลงขยับตัวลงทีละตัวสองตัวแบบนี้นะ
ใช่ เราอยาก
มันไม่ค่อยมี V shape หรอกนะส่วนใหญ่มันก็จะต้องทำ
หายากมากค่ะ
double bottom จะยกขึ้นก่อนนะฮะยืนซื้อของก่อนเพราะหุ้นมันมีแนวต้านแล้วไง
อืม ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันมีแนวต้าน มีแนวต้านแล้วมันขึ้นไปก็เจอแนวต้านทุกแนวหรอกเพราะนั้นวิธีขึ้นเนี่ยเอ่อใครเรียนหัวตูด
อืม
powerful อ่ะมันจะมีสไตล์การขึ้นของหุ้นที่เราเรียนขึ้นแบบมีแนวต้านก็ไม่มีแนวต้าน
อืม
มันจะไม่เหมือนกันอันนี้มันเล่นไปแล้วมันชนปั๊บมันก็จะถอยลงนะฮะค่อยๆไปแล้วก็ถอยลงนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าเห็นทรงแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะไปที่เดิมอ่ะ ไปที่เก่าอ่ะที่ที่ที่หัวเก่าอ่ะเนี่ยนะแต่
อืม ที่หัวเก้าว้าว
มันจะใช้เวลาเป็นปีสองปีอะไรเงี้ยใช้เวลานาน
อ่ะแต่คือไม่ได้เร็วแหละแต่ก็คือค่อยๆไป
แต่แล้วหุ้นตัวนี้ที่ที่มันยากก็คือว่า มันจะขึ้นมันก็ขึ้นของมันอ่ะมันก็ไม่สนใจว่าเซ็ตจะเป็นไงอ่ะ
ค่ะ
มันแยกออกมาเลยนะอ่าส่วนทองคำ
อืม
ก็แนะนำให้ลองมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตราสารที่พี่ recommend ให้ทำวันนี้ก็มีทองคำกับคริปโตนะฮะ ใครอยากเล่นก็ทำทำไปนะฮะ ซื้อหวยไป ทองคำแนะนำให้ซื้อตั้งแต่เมื่อเช้าว่าเนี่ยมันเป็นสัญญาณซื้อมาแล้วนะครับสองศูนย์หกสอง
ค่ะ
สองศูนย์เจ็ดสองเมื่อเช้าก็ ใครลองมาก็แถวๆนี้แหละครับ สองศูนย์หกแปดนะ
อืม
คืนนี้ก็ต้องขึ้นโชว์อ่ะ
คืนนี้นี่พี่นิพนธ์มีเป้าเป็นสองสอง
ขึ้นโชว์ เพราะไม่งั้นเพราะไม่งั้นจะถูกอะไรนะครับ บิตคอยแย่งลูกค้าแย่งลูกค้ากัน นะครับ ก็บิตคอยเขามาเรื่อยแล้วนะ
แต่บิตคอยแย่งไปเยอะแล้วนะคะอืม
แย่งมาเยอะแล้วแย่งมาแล้วเนี่ยนะก็ใกล้มาตามที่พี่บอกแล้ว
ใช่
นะครับแล้วก็สองห้าหมื่น
อืม
สี่หมื่นแปดห้าหมื่นอะไรก็ว่าไปนะ
อืม อืม
คือถ้า
ค่ะ
ถ้าทองไม่ไปก็ คนก็ขายทองไปซื้อคริปโต เพราะฉะนั้นทองก็ไม่ยอมที่จะขึ้นมานะ
อืม
คริปโตเราก็มีสี่ตัวก็เลือกเอา วิธีเล่น
อืม
ชนะก็คืออย่าไปเทรดคริปโตเทรดไม่ได้ซื้อแล้วถือถือแล้วยอมตาย
ค่ะ
ขายทีเดียวแล้วเลิกนะเหมือนเล่นหุ้นปั่นอ่ะ เล่นเหมือนกัน
เอออารมณ์เล่นพื้นปั่น
ไม่ได้ไปดูมัน
อืม
นะครับ
ต้องถือแบบไม่เครียดด้วยนะ เอออย่าไปอย่าไปเทรดกับมันเยอะนะคะ โอเค ขอดูตัว ทีเฟกนิดนึงได้ไหมคะพี่นิพนธ์ เอส ห้าศูนย์ H
คือไอ้ที่พี่ไม่มั่นใจที่สุดนะคือ SET Index พี่พูดตรงๆไอ้พูดรายตัวนะพี่พี่แนะนำไปนะพี่มั่นใจนะ
อืม ค่ะ อืม
ว่าถ้าทนถืออะไรนะไม่แพ้หรอกดู stop loss เป็นอะไรก็ยาก แต่ให้พี่มาทำนายเซ็ตเนี่ยพี่พูดจริงนะว่าพี่พี่ไม่ค่อยเชื่อมันเท่าไหร่หรอกนะ
ค่ะ
นะครับ พี่ว่ามันเชื่อกันมากกว่านะฮะ
อืม
เมื่อเช้าตกลงมาแปดเจ็ดศูนย์ขึ้นไปแปดเจ็ดแปดนะฮะ
อืม
อ่าถ้าตอบได้อย่างเดียวว่าท่านี้ทำยังไงใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
A
อืม
B C ครบ ใช่ไหม ตอนนี้ต้องเบรกครับ
เป็นหนึ่ง
พรุ่งนี้ต้องเบรก พรุ่งนี้ต้องเบรกถ้าไม่เบรกมีปัญหา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่า
อ๋อถ้าเกิดพวก
อ่า
อืม
ไม่เกี่ยวว่า ดาวโจนส์จะขึ้นดาวโจนส์จะลงเลยไหม นะครับ
อืม
คือพรุ่งนี้ต้องเบรก
ค่ะ
พรุ่งนี้เซ็ตต้องขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วถ้าขึ้นไปอ่ะก็ก็ต้องเห็นหลักๆเก้าร้อยอ่ะ
อ่าเพราะว่าถ้า
ถ้าจะขึ้น อันนี้ไม่ถึงเป้าแรกที่คุณจะมีความหวังมาวิเคราะห์กันนะ
อื ม
ว่าเซ็ตจะไปพันหกอะไรเนี่ยนะ เอาพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้พวกเองทำให้ได้ทำขึ้นไปให้ได้ก่อน นะครับ พรุ่งนี้ลงไม่ได้แล้วนะ
พรุ่งนี้ก็
คือพรุ่งนี้ต้องขึ้นเลย
<laughs>
อ่าเสียงเอา
เออพรุ่งนี้เปิดมาต้องไปเลยนะสำหรับตัวตัว
ทั้งวัน พรุ่งนี้ไม่ถึงวันไม่ใช่เช้าเพิ่งโดดขึ้นบ่ายลงอะไรไม่ใช่
เออ
ไม่เกี่ยวไม่ต้องไปเท่าดาวโจนส์ NASDAQ ไม่เกี่ยว นะครับยิ่งดาวโจนส์
อืม
NASDAQ ลงพังเนี่ยเราจะได้ขึ้นนะฮะเพราะนั้นไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะครับไหนๆทำมาแล้วพรุ่งนี้ก็ทำขึ้นต่อเพราะเพราะอะไรเพราะส่งบอกว่าขึ้น
อืม
ใช่ไหมเพราะ
อืม
senator ชนะ
ใช่
อาร์เอส
ค่ะ
ชนะนะครับ แท่งเทียนชนะ นะครับ
วอลลุ่มก็มา
ไปแปดแปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่ง แปดแปดสองชนแนวต้านนะแปดแปดสี่ อ่ะ volume ก็มาด้วย
อืม
ถ้าไปติดก็ติดเงินเนี่ยแหละ <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาเราจำได้
ติดเงินกันเอง
วันไหนบวก สิบเจ็ดจุดยี่สิบ จุดเมื่อไหร่วันวันรุ่งขึ้นเดี้ยงทุกที จำได้ไหม
ใช่คือปีที่แล้วเป็นแบบนี้ตลอด
แล้วมันก็ทำให้คนเข็ด เข็ดขยาดเพราะนั้นพอมันขึ้นมาคนก็ก็ขายนะฮะ
ค่ะอืม
สุดท้าย เองก็มาขายลงมาตามลงมานะฮะ เอาละวันนี้ทำดีแล้วพรุ่งนี้ก็
อืมอืม
ถ้าอยากจะให้หุ้นขึ้นก็ก็ทำขึ้นไปเลยไม่ว่าเป็นใครนะฮะ
อืมอืมโอเค
วันนี้เห็นมาครบทุกเจ้ามาครบทุกเจ้านะฮะเจ้าไทยก็มานะครับ เนี่ยเจ้าไทยมาเห็นไหมคอมเซเว่นเจมาซิงเกอร์สวัสด์ เอ็ม ที ซี เจ้าไทยหมดแหละนะฮะ
ก้าวไทยหมดเลย
เจ้า เจ้ากองทุนก็มาเนี่ยนะเอ็กโก้นะฮะอันนี้อันนี้ไอ
อ่ะ
อ่าเอ็กโก้ราชบุรีเนี่ยกองรัฐเลยนะฮะ
อืมอืม
บีกริม จี พี เอส ซี อี เอ โอ้มากันหมดเลยนะฮะ
ไทยไทยกันหมดเลยอืม
อีฮาน่านะฮะ ไอเอ็มเลยเนี่ยมาหมดแล้วนะฮะโอ้ยิ่งยิ่งเป็นยิ่งเป็นอ่าหุ้นเล็กนะ
ค่ะ
เอ็ม เอ ไอ นะโอ้วันนี้บวกดีเปอร์เซ็นต์อีกใช่ไหม
อุ๊ยวันนี้บวกดีกว่าเซ็ตใช่ค่ะ เอ็ม เอ ไอ มาทั้งแผงเปอร์เซ็นต์บวกดีกว่าเซ็ตตลาดรวมอีก
มันเหมือน มันเหมือนที่พี่บอกไหมบอกว่าถ้าหุ้นไทยจะขึ้นเนี่ย เนี่ยตลาดหุ้นไทยนะฮะ นะครับย้ายหุ้นที่ SET Index ตัวใหญ่ไปอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็เหลือเฉพาะหุ้นพวกนี้ใน เอ็ม เอ ไอ เนี่ยนะอันนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับ
อืม
มันเป็นเหมือนที่พี่บอกไหมว่าบุคลิกของตลาดหุ้นไทยมันต้องเป็นหุ้นเล็กอ่ะ
อืม
ที่เห็นเขาเอาหุ้นเข้ามา
สไตล์คนไทยเล่น
มีแต่หุ้นเล็กๆเนี่ย เขาไม่เคยเอาหุ้นใหญ่เข้ามาเพราะมันไม่มีนะครับ อ่ะก็สรุปว่าหุ้นเล็กก็ว่าไป
ค่ะ
หุ้นเล็กก็เล่นด้วยเงินเล็กหุ้นใหญ่ก็เล่นด้วยเงินใหญ่
อืม
พี่ก็ยังยืนยันว่าหุ้นเล็กอ่ะ
ค่ะ
พี่ไม่เชื่อว่าฟันโฟจะเข้ามาแบบจริงจังนะ นะครับเพราะนั้นการเล่นหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยก็เล่นเป็นรอบไปเป็นรอบไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
นะครับ
ค่ะอืม
สิบเปอร์เซ็นต์ take ทีสิบเปอร์เซ็นต์ take ทีอะไรเงี้ยว่าไปนะฮะ หุ้นเล็กก็คือเอาแน่เอานอนไม่ได้
อืม
เอาแน่เอา
อืม
ว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นงี้เพราะว่าคนเล่นมาหลายคนมากไง
ค่ะอืม
คนเล่นมาหลายคนก็หลายสไตล์ซึ่งเราก็ไปจับทางลำบากนะฮะ ครับ
อืม
ก็เล่นน้อยๆแล้วกัน
อ่ะหลาย หลายเจ้าหลายสไตล์นั่นเองนะคะโอเคอะภาพรวมตลาดนะคะจากพี่นิพนธ์นะคะโอ้ วันนี้ตั้งแต่ตอนเช้าตั้งแต่ตอนกลางวันคลิปเอาใจไปเลยถ้าเกิดใครยังไม่ดูอ่ะรีบไปดูเลยนะเพราะว่าคลิปวันเนี้ย นี่คือเหมือนแกะทุกอย่างทั้งธุรกิจทั้งงบ ทั้งเอ่อการดูกราฟนะผสมตัวหุ้นอิเล็กทรอนิกส์นะรวมกันมาหมดแล้วนะคะลองไปดูกันได้นะคะ
ที่ดูครบๆแล้วยังเอาตัวไม่รอดเลยนะ
โอ้
แต่ถ้าไม่ดูอะไรมันก็ยากนะ
โอ้ขนาดดูครบแล้วนี่ยังหืดขึ้นคอเลยค่ะ
ใช่ไหม ดูครบทั้งพื้นฐานทั้งทีเฟกทั้ง fund flow ดูทุกอย่างเลยนะ บางทีเจอเพื่อนแบบว่า
เออ
naked short นะก็เอาไม่รอดเงี้ยนะ หายไปไหนอะเนี่ยไม่มา
แล้ว
short ต่อเหรอ
<laughs> อย่าอย่าเพิ่งทักค่ะเดี๋ยวเขามา
เอาไปไหนแล้วล่ะ เอาเขาเขาเขาเอามาโวยกันมันหายไปไหนเนี่ยยังบอกไม่มีอ่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วหายไปไหนทำไมมาขายต่ออีกอ่ะ
อ่า
ใช่ปะ
เรื่องเงียบไปเลย <laughs>
มันมีไงแต่มันตรวจสอบไม่ได้ใช่ปะ
โอ้นะ อืม
ทำกันมาตั้งนานแล้วอะจะเป็นกระบวนการเลยใช่ไหมมันมีไงแต่มันตรวจสอบไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่มี
ค่ะ นะอ่ะ
เดี๋ยวเผลอๆเดี๋ยวก็มาใหม่เดี๋ยวก็มาใหม่อีกเดี๋ยวก็มาใหม่
เหมือนเขาล่อตอนนี้ให้เราดีใจเล่นปีใหม่
อืม
<laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ที่ มันคิดว่ามันน่าจะขึ้นถึงกลางเดือนนะ
อ่าถึงกลางเดือนช่วงนี้ช่วงเก็บ
คือถ้าพรุ่งนี้มันแบบว่าลบสิบเจ็ดจุดพรุ่งนี้นะมันหมดรอยนะหมดรูปเลยนะปีนี้มันไม่ต้องมาคาดหวังแล้วนะ
กอบโกย อย่าเลยนะวันนี้มันตั้งท่ามาดีแล้วนะคะพี่
ใช่ ตั้งท่าดีแล้วก็ไปให้ถึงอ่ะ นะครับอย่ากลัวรายย่อยขายที่ขึ้นมารายย่อยก็ขายอย่ากลัวเลยว่ารายย่อยซื้อมาจากพันเจ็ดลงมาถึงตรงเนี้ยก็ทำขึ้นไปดิ
อ่า
แต่น้อยพันสี่ร้อยห้าสิบพันสี่ร้อยห้าสิบรายย่อยจะได้ขายไง
อ่า อ่าใช่
เดี๋ยวพวกคุณอยากขายรายย่อยจะได้มีตังค์ซื้อไงใช่ปะ
ใครที่มา ใช่ อ่ะถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน <laughs> นะคะขอบคุณค่ะพี่นิพนธ์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่า เราได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเนื้อหาได้ทั้งเอ่อ เรียกว่าแง่คิดต่างๆนะคะก็อ่ะลองติดตามดูกันนะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะที่พี่นิพนธ์บอกว่ากลางถึงกลางเดือนเนี้ยมันจะเป็นขาขึ้นขึ้นขึ้นอย่างนี้เราเอาใจช่วยนะคะว่าอย่างน้อยพรุ่งนี้ ทีเฟกตลาดต้องขึ้นนะคะถ้าไม่ขึ้นหนักเลยนะโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาพบกับพี่ท่านถัดไปเลยนะ